ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา พาเพื่อนมาอัปเดต นะครับ มาดูฝรั่งนะครับหงเปาสือ นะครับฝรั่งไส้แดงนะครับสายพันธุ์ไต้หวันนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้คือเราเข้าหน้าฝนแล้วก็ฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ เราจะต้องมาจัดการทรงพุ่มนะครับ วันนี้ ผม มาจัดการทรงพุ่ม ตัวฝรั่ง นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิมจูแล้วก็หงเปาสือนะครับ เพราะว่า ใบนะครับเขาค่อนข้างหนานะครับ เราจะต้องมาริดใบออกเพื่อป้องกัน ช่วงนี้ต้องป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันพวก เชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับ ที่จะมาแอบซ่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ ฝรั่งของเราเกิดโรคนะครับ เป็นโรคราโรคอะไรต่างๆนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาดูจัดการทรงพุ่มด้วยนะครับ ก็คือเห็นไหมฮะ หลังจากที่เราเด็ดยอดนะครับ อาทิตย์ที่แล้วทำให้มีการแตกยอดขึ้นมา เยอะมากครับ เนี่ยต้นนี้ผมริดใบ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเด็ด นะครับ ช่อตัวนี้ออก ช่อดอกเราไม่เอานะครับ ช่อนี้ดอกยอดนี้ก็คือถ้าได้4ใบแล้วผมก็จะริดใบออกนะครับ เหมือนกันครับ เพื่อจัดการทรงพุ่มให้เขานะครับ เพื่อ ทำให้เขาใบโล่งๆนะครับ เนี่ย ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ ผมก็ริดออก ตอนนี้ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ นี่คือจะเป็น เพลี้ยแป้งนะครับ เพลี้ยแป้งที่มากับมดนะครับ เดี๋ยว เราจะได้ ฉีดสารป้องกัน นะครับ ทำให้ยอดเขาไม่เดินนะเนี่ย เพลี้ยแป้งแล้วก็พวก เชื้อราดำนะครับ หน้ามากับหน้าฝนนะครับ อันนี้ต้นนี้ยังไม่ได้ริดนะครับ นี่ มีการริดออกเลยครับริดออกให้ ใบเขาโล่งที่สุด นะครับ เพื่อ การจัดการกิ่ง ง่ายๆแล้วก็ ป้องกันโรคด้วย เห็นไหมฮะ ริดออกเลยครับไม่ต้อง หนาเกินเราก็ต้องริดออกครับ รูดออกเลยก็ได้ เราต้องริดออกนะครับ เพื่อให้เขากิ่งเขาโล่งที่สุด นี่ฮะ เห็นไหมครับ รีดออกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราจัดการตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ต้นจะทำให้ลดปัญหาการเกิดโรคราต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาเขามีแสงแดดนะครับ แสงเขาจะเข้ามานะครับ ถึงลำต้นถึงกิ่งทำให้ต้นเขาไม่มีโรคครับ ป้องกันโรคไปในตัวนะครับ ซึ่งเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ รูดออกเลยครับ นี่ เนี่ยโล่งๆเลยเห็นไหมครับ โล่งเลยต้นนี้ ด้านบนก็รีดออกครับ นี่ รีดออกเลยครับ โอเค เห็นไหมฮะ โล่งไหมครับ จากทรงพุ่มที่ใบหนาๆ ตอนนี้โล่งเลย นี่ครับ นี่ครับ โล่งเลยเนี่ย นี่ครับ เนี่ยโล่งเลยเห็นไหมครับ นี่คือเราจัดการพวกใบต่างๆนะครับ เพราะว่าพอเวลาแสงเข้ามาเนี่ย เขาจะไม่มีใบนะครับที่บังแสงมากนะครับ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆ มันก็จะไม่ได้ซ่อนอยู่นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ โล่งเลย วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการนะครับที่รีดใบนะครับออกนะครับ ข้อดีของการรีดใบนะครับ จะทำให้เรารีดใบอยู่บ่อย จะทำให้ต้นเขาแข็งแรงด้วยนะครับ ใบไม่แย่งอาหารกันนะครับ นี่ฮะ โล่งเลยครับ สวยงามครับ ตอนเย็นเราก็จะฉีดสารป้องกันนะครับ เป็นสารชีวภาพนะครับ ป้องกันพวกสารไตรโคเดอร์มาอะไร ป้องกันพวกโรคราอะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับ โล่งแล้ว โอเคครับ ครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการรีดใบนะครับ ฝรั่งหงเปาสือนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ฝรั่งอายุได้ประมาณ 3 เดือนเกือบเข้า 4 เดือนแล้วนะครับ กะว่าจะเอาผลผลิตในช่วงฝรั่งอยู่ประมาณ 8 ถึง 10 เดือนนะครับ 8 ถึง 1 ปีนะครับ เราจะเอาได้นี่ฮะ อันนี้จะเป็นโรคราดำครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไร่องุ่นคุณทองใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ แล้วก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ ทองใหม่คาเฟ่นะครับ เป็น ร้านกาแฟนะครับร้านคาเฟ่ที่อยู่ในสวนองุ่นเรานะครับฝากเพื่อนติดตาม ทางไปภูสิงห์นะครับ ทางขึ้นภูสิงห์นะครับ ทางผ่านภูสิงห์ครับโทษทีครับ ก็เพื่อนๆมาชมบรรยากาศได้ครับ เราจะมีทั้ง ฝรั่ง นะครับ แล้วก็มี องุ่นนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตไม้แปลกๆให้ทุกท่านได้ดูกันในสวนเราด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ